เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีประสบการณ์อย่างไรบ้างกับหลวงพ่อพัฒน์ครับ
ประสบการณ์ก็เห็นหลายๆรุ่นนะที่เขาไปประสบอุบัติเหตุกันมานะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นรุ่นไหนบ้างนะครับ หลายอย่างหลายรุ่น นะครับแต่ที่ผมประสบกับตัวเองนะครับ ก็คือหลวงพ่อให้ไปเคี่ยวน้ำมันนี่แหละหลวงพ่อแกเคี่ยวเอง แกก็บอกให้ คนน้ำมันเดือดๆนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เดินไปหาตะหลิวพี่เนาะเดินไปหาตะหลิว ว่าบอกไม่ต้องเอามือจุ่มลงไปเลย ผมก็เอะใจทำไมจะจุ่มเลย ก็ลองจุ่มไม่ร้อนมันร้อนอยู่แต่มันไม่พอง พอหลวงพ่อกลับแล้วออกไปจากที่เคี่ยวน้ำมันแล้วนะ เอามือจุ่มจุ่มไม่ได้
อ๋อ
มันร้อน ร้อนมาก
นะฮะ ได้ยินข่าวหลวงพ่อพัฒน์นี้ทางด้านพุทธคุณหรือทางด้านอะไรแบบไหนบ้างครับ
ก็เมตตาคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัย ก็มีญาติโยมเขามาบูชาเหรียญกันนะ ก็ค้าขายดี แล้วก็ หลายคนหลายท่านในกันนะที่จังหวัดชัยนาทก็มาร่วม หาวัตถุมงคลหลวงพ่อไป ก็ดี เมตตามหานิยมก็ดี แคล้วคลาดปลอดภัยก็ดี
สวัสดีครับผมหนึ่งดาวปูนนะครับหนึ่งในทีมงานมหามงคลพระใหม่วันนี้เราจะมาปลุกเสกรุ่นนะครับรวยมหามงคล99กับรวยมหาอำนาจนะครับแล้วก็มีผ้ายันรวยรุ่งเรืองเกล็ดเงินเกล็ดทองแล้วก็สีแดงสีทองสีเงินนะครับ
จัดสร้าง รุ่น รวยมหาอำนาจนะครับเพื่อ ร่วมทำบุญครับสร้างศาลา100 ปีวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วน เหรียญมหามงคลครับ99ครับจุดเด่นของเหรียญเลยครับ จะเป็นนี่ครับเลข99ครับซึ่งอยู่ด้านล่างครับเป็นอายุของหลวงพ่อครับปีนี้ครับ
อันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ของทีมงานมหามงคลพระใหม่สร้างนะครับพี่ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อทองคำนะครับขออนุญาตนะครับ นี่เป็นเหรียญทองคำนะครับรุ่นรวยยั่งยืน ซึ่งเป็นรุ่น เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่หลวงพ่อตรวจสอบเลขยันเองนะครับและแก้กับมือหลวงพ่อตัวท่านเองเลยนะครับและเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ซึ่งว่า มี คนที่จังหวัดชลบุรีนะครับทำงานอยู่การไฟฟ้าคือขึ้นเสาไฟฟ้าและโดนไฟฟ้าช็อตตกลงมาไม่เป็นไรเลยครับซึ่งห้อยเหรียญรวยยั่งยืนรุ่นแรกของทีมงานมหามงคลพระใหม่ไว้ครับ ซึ่งปลอดภัยแคล้วคลาด เพราะว่าพุทธคุณหลวงพ่อพัฒน์นี่คือแคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแน่ครับขอได้จริงครับ
อย่างไรก็ฝากกดติดตามลุงตุ้ย NOKSPORT ด้วยนะครับ และถ้าอยากจะให้ลุงตุ้ยเข้าไป เก็บภาพบรรยากาศงานพิธีพุทธาภิเษกอย่างไรก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โบสถ์ตรงนี้หรือเปล่าครับที่มีข่าวว่าเกิดไฟไหม้อะครับ
นี่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ
นะฮะ อ๋อ
แต่ไหม้หมดเลยดำหมดเลยครับแต่นี่ที่เห็นนี่คือบูรณะใหม่แล้ว
ครับ
แล้วตอนนั้นไหม้หมดจะเหลือตรงที่เนี้ย จะเป็นผมนี่ก็ไหม้หมดอะไรก็ไหม้หมดจะเหลืออยู่แค่เฉพาะตรงนี้เฉพาะองค์หลวงพ่อกับเก้าอี้โต๊ะตัวนี้
นะฮะ
เหลือเฉพาะแค่นี้แหละ นอกนั้นดำหมดเลยไหม้หมด
อ๋อ ช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยนะครับ เกี่ยวกับเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ
รุ่นนี้ใช่ไหมครับ เป็นรุ่นแรกที่ทีมงานมหามงคลพระใหม่สร้างหลวงพ่อพัฒน์นะครับ และคือเป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างชอบมากเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าด้านหลังจะเป็นหนุมานนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลักๆก็คือตอนนี้ประสบการณ์ที่มีก็คือที่ว่าปีนเสาไฟฟ้าครับ เป็นพนักงานไฟฟ้าครับ และโดนไฟฟ้าช็อตแต่ไม่เป็นไรครับ ที่ผมเห็นมาหลักๆนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านอื่นผมยังไม่รู้เหมือนกันว่ามีประสบการณ์อะไรบ้างนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือชอบในส่วนของความสวยของเหรียญความคมชัดของเหรียญอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
นะครับ
ก็ในวันที่ 7 ที่ 8 เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เราก็จะมี บรรจุเหรียญรุ่นนี้เข้าในงานประกวด พระเครื่องนะครับ ที่พันทิพย์บางกะปินะครับ ใครอยู่แถวนั้นก็ไป ส่งเข้าประกวดได้นะครับ
ครับ มีรุ่นไหนบ้างครับ
จะเป็นของทีมงานมหามงคลพระใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรุ่น เสมา เป็น รวยยั่งยืนนะครับ แล้วก็เสมามหาอำนาจ แล้วก็เสมารวย มหามงคลครับ
ใครเจอทองคำแท่ง1 กรัมนะครับใครเจอทองคำ
มารับซื้อเหรียญแจกเหรียญละ500ครับวันนี้
มีคนขายไหมครับ
โอ้โหได้เหรียญเดียวเองครับไม่มีใครอยากขายแล้วลุ้นเนื้อทองคำลุ้นทองคำในกล่อง
พี่ พาหลวงพ่อไปไหนมาบ้างได้เจออะไรบ้างครับ
ก็ ตอน หลังจากปีนี้นะครับ ตอนช่วงผ่านช่วงโควิดมาก็ มีหลายที่มากครับ ที่ คนกับศรัทธาหลวงพ่อแล้วเข้ามาที่วัดล้นหลามมากจากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนนะครับ ปีนี้นี่เป็นอะไรที่แบบเป็นหลวงพ่อครบ 99 ปีด้วย แล้วก็ผู้คนเข้ามาเยี่ยม ถวายเงินหลวงพ่อเยอะมากครับ ปีนี้หลวงพ่อแบบ ดังมากครับ ตอนนี้ นิมนต์กิจนิมนต์ติดทุกวันทุกวันครับ ต่างจังหวัดออกทุกวันครับ เยอะมากครับตอนนี้ หลวงพ่อเป็นพระผู้มีเมตตาครับ ท่านเป็นผู้ที่มีแบบ จิตใจเมตตามาก ครับ
แล้วเคยเจอประสบการณ์อะไรกับตัวเองบ้างไหมครับ
ประสบการณ์กับส่วนตัวเองก็ มันก็เป็นความรู้สึกเราก็บอกไม่ได้ครับ แต่เรารู้ว่ามันก็ สามารถสัมผัสได้จริง ๆ จากที่เราแบบเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว ชีวิตเราก็ดีขึ้นทำมาหากินก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนอีกยังมีอย่างเช่น เกิดอุบัติเหตุรถลาอะไรก็หลาย ๆ คนมากเท่าที่ได้รับฟังประสบการณ์มาก็เยอะมากครับ ที่แบบแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยบารมีหลวงพ่อครับ
เคยเป็นทหารผ่านศึก
นะฮะ
สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
ที่โจมตีนครสวรรค์น่ะ ทหารญี่ปุ่นเข้ามาเต็มประเทศนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็มาบวช
อืม
ปลดจากทหาร3 ปี
ครับ
แล้วก็มาบวชแล้วก็ไม่สึกเลย ก็ศึกษาวิชาอาคมกับ หลวงพ่อเดิม
ครับ
แล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่นี่พ.ศ. 2512
อืม
ครับมาปฏิบัติอยู่วัดห้วยด้วน
ครับ
ต่อมาก็เรียนวิชาอาคมมาเรื่อยๆก็เก่งกล้าขึ้นทุกวัน
ครับ
ก็ประจำอยู่วัดห้วยด้วน
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับหลาย ๆ ท่านที่เข้าแถวนะครับ แถวยาวตั้งแต่ ด้านในนะครับ ถึงนอกวัดเลยนะครับ ตอนนี้อยากจะรู้ว่ามีเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่แกะออกมาแล้วด้านในเป็นทองนะครับ ยังไงก็บอกลุงตุ้ยหน่อยนะครับว่า เป็นใครที่ไหนนะครับสำหรับ กิจกรรมหรือว่าพุทธาภิเษกครั้งต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับ ยังไงก็ติดตามนะครับ channel NOKSPORT ลุงตุ้ย NOKSPORT เรื่อยๆนะครับ ถ้าวันไหนเราได้ของดีเรามีของดีเมื่อไหร่นะครับ เราจะเอามามอบให้เพื่อน เอามาแจกให้เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับ